สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ Muhammad Phetyont แล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่เดิมนะครับบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะฮะวันนี้ก็ นะฮะจะพาชมในส่วนของตัวรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะฮะก็คือด้านหน้าผมนี่เลย ก็คือเจ้าตัว Toyota นะครับ All New Fortuner Legender นะครับเป็นตัวรุ่น 2.4 Sigma 4 นะครับขับ 4 ปี 2020.21 นะฮะ บอกได้เลยว่านะครับรถนะครับ เป็นรถ demo นะฮะที่จอดโชว์ตามโชว์รูมหรือว่าออกบูธต่างๆนะครับตอนนี้นะครับบริษัทเพชรยนต์นะฮะก็มีเหลืออยู่ 2 คันนะฮะก็เลยหยิบคันนี้ให้ลูกค้าได้ดูนะฮะคันนี้ก็จะเป็น ไมล์ใช้งานไปที่ 500 กว่าโลนะครับราคาขายที่ 1,550,000 บาทนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0843848404 นะครับ Muhammad Phetyont หรือว่า add Line ในเบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์ก็ได้นะครับตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราไปชมในส่วนของตัวรายละเอียดของ Legender คันนี้นะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคันนี้จะได้เป็นสีขาวมุก Black Top นะเป็นตัวท็อปสุดเลยของรุ่นนะฮะแล้วก็ได้เป็นขับ 4 ด้วยนะกับโฉมด้านหน้าที่ให้มาแบบสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยนะฮะใส่ในส่วนของออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มเลยนะคันนี้ให้มาเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลยนะครับ projector lens แบบนี้เลย 2 หลอดนะฮะแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะครับนี่เลยไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ในโคมไฟเดียวกันเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับให้มาเป็นหลอดเล็กแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับที่เป็น Special Light นะฮะ นี่เลยแล้วก็ในส่วนตัวกระจังหน้านะครับให้มาเป็นแบบรังผึ้งนะครับนะเป็นสีดำเป็นโนแบ็กนะมีโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะครับคันนี้ติดในส่วนของตัวกล้องรอบคันแล้วด้วยแล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับป้ายทะเบียนนะฮะ1ขอไข่ทอทง3373กรุงเทพมหานครนะครับ รายละเอียดในส่วนของตัว part ด้านข้างนะครับก็ นะดีไซน์ออกมาได้ดูทันสมัยแล้วก็ดูสปอร์ตมากเลยนะคันนี้นะครับ รัดด้วยกับยางนะฮะใส่มาเป็นยาง <coughs> ดันล็อกนะครับคันนี้นะฮะ นะครับเป็นไซส์ยาง265นะครับ 50R20 เป็นล้อแม็กนะครับสี two-tone เดิมจากโรงงานเป็นลายใหม่แล้วด้วยนะครับดิสเบรก4ล้อ ในส่วนของตัวรายละเอียดช่วงล่างนะครับคันนี้ก็ใส่เป็น coil spring สีแดงแบบนี้เลยนะฮะรถสวยๆเลยนะครับยังไม่แตะถนนเลยนะครับนะฮะแล้วก็บันไดข้างจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับกระจกนะครับเป็นพับปรับไฟฟ้านะมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นสี ดำเงานะครับติดตัวเลนวอชมาให้ด้วยนะฮะ ในส่วนของตัวเบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะครับเป็นกุญแจ Smart Entry นะมีระบบ Toyota Alarm มาด้วยนะครับติดฟิล์มประมาณ 40% นะครับหลังคาก็จะเป็น black top แบบนี้เลยนะทั้งเสา A เสา B ก็จะเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ยังคงนะครับเอกลักษณ์ของเขานะเส้นโครเมียมที่ วิ่งรอบคันเลย ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ ไฟท้ายปรับเปลี่ยนมาแล้วนะครับเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ นะฮะไฟเบรกจะเป็นแบบนี้เลยไฟเบรกไฟหรี่นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะแล้วก็ ไฟถอยอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับก็อยู่ตรงกันชนมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้5จุดนะครับตัวนี้ก็รองรับในส่วนของ kick sensor มาด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นโลโก้ Sigma 4 นะครับ คิ้วฝาท้ายนะครับก็จะได้เป็นสีดำ piano black แบบนี้มีกล้องถอยหลังมาด้วยนะครับ ในส่วนของตัวกระจกด้านหลังก็เป็นไร้ฝ้าแล้วนะครับสปอยเลอร์ไฟเบรกตัวที่3เสารับสัญญาณแบบครีบฉลามนะครับนี่เวลาเรากดเปิดนะครับ ไฟเลี้ยวจะออกแบบนี้เลย เป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้านะฮะออโต้เลยนะฮะ นี่เลยรายละเอียดตัวรถนะครับ เดิมๆนะตัวนี้ก็คือเขาพ่นเลยนะพ่นไม่ใช่แบบสติกเกอร์นะฮะเขาพ่นสีเลย นะฮะ น็อตอะไรต่างๆไม่มีขยับแน่นอนนะฮะ นี่เลยลูกค้าสามารถ ตรวจสอบประวัติได้เลยกับทางศูนย์บริการนะครับแล้วก็คันนี้ก็ warranty ศูนย์นะครับ5 ปี 150,000 โลเลยแล้วก็ในส่วนของตัวรายละเอียดภายในสำหรับ 2.4 Sigma 4 เขาให้มาเป็นสีดำตัดแดงนะครับภายในดูสปอร์ตมากนะครับ เพดานก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเพดานก็สีดำแบบนี้นะครับไฟห้องโดยสารสวยๆแบบนี้เลย นะครับ นี่เลยเป็นแอร์ราวแล้วด้วยนะครับ สวยๆนะฮะคุณลูกค้าถ้าสนใจนะครับรีบติดต่อมาหาผมเลยที่เบอร์ 0843848404 นะครับมาเพชรยนต์นะฮะราคาคันนี้ 1,550,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้จัดเต็มเลยนะผ่อนอยู่ประมาณ 30,000 นะครับ แล้วก็ในส่วนของแผงประตูเขาใส่ ambient light มาให้ด้วยนะครับ เบาะนี่คือกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยลูกค้าสวยมากนะครับภายในนะครับผม สำหรับสาวกนะฮะ Legender นะฮะที่กำลังมองหานะครับหรือว่า รอป้ายแดงไม่ไหวก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับนะเข้ามาดูมาทดลองขับกันได้เลยนะที่บริษัทเพชรยนต์นะครับคันนี้ก็ให้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับ ในส่วนของตัว scuff plate นะยังไม่แกะเลยนะลูกค้านะเป็น push start นี่ไมล์585กิโล พวงมาลัยก็จะเป็นแบบหนังด้านนะฮะสีดำด้านเดินได้แดงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลายไม้สีดำพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ แล้วก็ paddle shift มาให้นะครับ คอนโซลด้านหน้านะ สวยมากนะครับแล้วก็จอเพิ่มขนาดมานะครับจากตัวเก่านะฮะตัวนี้ก็จะเป็นจอ Android รองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay Android Auto นะครับมีระบบ T-Connect แล้วก็มี Navigator นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเขาใส่รายละเอียดในส่วนของตัว Ambient Light มานะฮะ Air Auto นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเกียร์ 4 นะครับนะคือออปชันก็ให้มาจัดเต็มเลยแล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลเกียร์นะครับจะเป็นลายไม้นะฮะมี Eco Mode Power Mode นะฮะ ตัวเครื่องก็ยังเป็นตัวเครื่องบล็อกเดิมนะครับ 2GD นะครับ 2.4 ลิตร 150 แรงม้านะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ 0843848404 นะครับนะฮะก็สามารถ add ไลน์ได้เลยหรือว่าอยากจะขอดูรูปนะฮะอยากจะสอบถามเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์อะไรยังไงนะครับติดต่อมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์ไว้ในคลิปนี้นะครับนะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะฮะคันนี้ก็คือเจ้าตัว All New Fortuner 2.4 Sigma 4 Legender ขับ 4 ปี 2020.21 นะครับราคาขายอยู่ที่ 1,550,000 บาทนะครับใหม่585 กิโลเท่านั้นนะสำหรับวันนี้ผมมาเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ